อันยองอันยองนะคะทุกคนสวัสดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่อนจะมาสเนลนะจ๊ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับร้านค้าเอ็นหมูนะคะเฮ้ยเอาอะไรมาขายอีกแล้วจริงกะว่าไม่ซื้อหรอกนะเออแต่ว่า เออเห็นว่าเขตเสามันสวยดีนะคะเออมันมันถูกใจสาวแต่เหลือเกินเนี่ยก็ต้องจัดซะหน่อยเพราะว่าเราไม่มี skin เสาสักอันแล้วมันก็สวยดีนะคะแล้วก็ปีใหม่ก็ซื้อชุดให้ซะหน่อยนะคะเราตัวแม่จะมาใส่ skin เปล่าเล่าเปื่อยได้ยังไงพูดกันตรงๆห้ากระดิ่งก็หวังว่าคงจะไม่เสียเยอะละมั้ง นะจ๊ะไม่มี ไปไปเออ เอากดผิด จบ กดตรงนี้หรอ เปิดมาก็ป๊อกซะแหละ อุ้ยไม่ได้หรอห้าร้อยหนึ่ง อุ้ยได้เหรอ อุ้ยสามอัน สองรอบแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวนะ อุ้ยสองอันเองเหรอ พันห้าจบจบ เฮ้ย เอ้ยจบพันห้าเฮ้ย เลิศเกินดิอ๋อถ้าเป็นกระดิ่งมันจะขึ้นกระดิ่งเหรอไม่มี ก็พันห้าจบจบไม่มีจริงๆมีของฟรีด้วยนะเนี่ยเออไม่ถึงก็ได้นะคะนี่ได้แล้ว skin อุ๊ยไปต่ออีกพันห้า สามพันได้อันดีนะเอ้ยแต่ว่าไม่เอาไม่สวยอ่ะใช้สีม่วงดีกว่า เรื่องนี้ เออ เฮ้ยถูกเหมือนกันเนาะมันก็ไม่ได้แพงนะเนี่ย บาปกรรมเออ ใครเปิดเท่าไหร่ก็ขอให้โชคดีละกันนะจ๊ะกับร้านเอ็นหมูรอบนี้นะเนื่องจากว่าเสามันก็สวยนะเออมีงบสัก สองพัน เปิดกันจะปิดก็ได้นะคะแต่ว่าเห็นมีคนปิดห้ากระดิ่ง สี่พันห้าร้อย ก็ อืมนะคะทีนี้เอาเป็นว่าแสดงว่าเราโชคดีมากนะคะเราปิดห้ากระดิ่งเอ่อ พันห้าเนี่ยเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะจ๊ะไปละใครเปิดก็โชคดีนะจ๊ะแต่ไฟไฟส้มไม่สวยจ้ะฉันว่า ไปทำนะไปทำดอกทางตะวันสีเหลืองกับอีสีฉันว่าอีเกล็ดหิมะสวยฉันรอเกล็ดหิมะรีรันอยู่ฉันจะซื้ออยู่ฉันรู้สึกว่ามันสวยดีอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดอกไม้ไม่ค่อยสวยนะคะ เออไฟม่วงสวยไปเยอะไปละบ๊ายบายโชคดีนะคะทุกคน